เอาล่ะค่ะและจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมา ก็ทำให้นักกีฬาวอลเลย์บอลที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียต้องวิ่งหนีกันอลหม่านเลยทีเดียวค่ะ
อุ้ยนิดเดียวครับ ก้มหลบเกือบไม่ทันนะครับฮาเร็กฮาราบี้ โอ้โหไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
นักกีฬาวิ่งหนีนะครับตอนนี้
น่าจะมีเหตุความวุ่นวายบริเวณ
คือเนี่ยแหละค่ะคือภาพจากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะคะซึ่งกำลังถ่ายทอดสดแข่งขัน
ด้านนอกสนามครับตอนนี้
นักกีฬาตอนนี้วิ่งไปหมดเลยนะครับ
วอลเลย์บอลสโมสรชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2016 ที่สนามวันนาเตกกีฮอลล์เมืองเนปิดอร์ประเทศเมียนมาค่ะระหว่างที่นักกีฬาทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับกาตาร์กำลังแข่งขันเนี่ยจู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่ขนาด 6.8 ก็ทำให้นักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่เกือบทั้งหมดต้องวิ่งออกจากสนามเนี่ยแหละค่ะเมื่อกี้คือเป็นภาพการแข่งขันพอเกิดเหตุ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
แผ่นดินไหวปุ๊บ วิ่งกันอลหม่านเลยค่ะรีบออกจากสนาม
นักกีฬาวิ่ง
จากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นมีจุดศูนย์กลางอยู่จากห่างจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 509 กิโลเมตรก็ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ชั้น 3 แล้วก็ชั้น 4 รู้สึกถึงแรงสั่นไหวเนื่องจากเป็นอาคารที่สูงที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะแต่ว่าขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายและหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบแล้วก็รายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครบ้านเราเองค่ะ
ครับ
ประชาชนก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้เหมือนกันอย่างที่คุณวิรศักดิ์บอกว่าอาคารสูงๆเนี่ยเยอะและด้วยดินอ่อนก็อาจจะได้รับแรงสั่นสะเทือนที่มากกว่าในพื้นที่อื่นๆประชาชนก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้อย่างที่แยกรัชดาลาดพร้าวเอกมัยสีลมอโศกสุขุมวิทพร้อมพงษ์แจ้งวัฒนะพระรามสี่สาทรก็ประชาชนแตกตื่นเหมือนกันวิ่งลงมาจากตึกสูงเพื่อความปลอดภัยคือเวลาเราอยู่ที่ตึกสูงเนี่ยพอเวลารู้สึกว่าสั่นๆเนี่ยคือตามปกติแล้วพื้นมันแข็งแรงมาก
อืม ครับ ฮะ ครับ
พอรู้สึกถึงสั่นๆใจเราก็คิดไปก่อนแล้วว่าเอ๊ะเนี่ยคือแผ่นดินไหวใช่ค่ะก็จะวิ่งกันลงมาเหมือนนักกีฬาเมื่อกี้นี้ที่วิ่งกันออกไปอลหม่านเนี่ยแหละค่ะ
เกิดอะไรขึ้น ครับก็นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบถึงบ้านเรารู้สึกได้รับรู้สึกได้
ค่ะ